ทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:55 น.แล้วนะครับผมกำลังจะเดินทางไปที่ภูลมโลนะครับแต่จะต้องไปที่จุดขึ้นรถกันก่อนนี่นะครับคือบรรยากาศข้างบน สวยมากเลยครับ ถ้ามาทันนะ ป่านนี้ได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ย มือขยับแทบไม่ได้แล้วแข็งหมดแล้วนี่ บานเต็มต้นเลยอุ้ยโคตรสวยอ่ะ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้วนะครับ ดิ่งตรงมาจากที่ไร่ช่างอุ้มเลย แบบรีบสุดๆอะกลัวเต็ม แล้วก็ เกือบไม่มีที่อะไอ้ตรงขั้นบันไดอะเต็มหมดแล้ว ตอนนี้ผมขับมาจนถึงตรงพวก ที่เป็นบ้านพักอะข้างในอะจะมีบ้านพัก สมมุติว่าเราขับเข้ามาแล้วใช่ไหมครับในอุทยานตรงลานที่ ออกมาจากลานที่เป็น รอยเท้าไดโนเสาร์อะตรงมาจะเจอสามแยกใช่ไหมให้เราเลี้ยวซ้ายออกมานะมันจะพอมีที่อยู่ถ้าใคร กำลัง จะมากางเต็นท์ในช่วงที่เป็นเทศกาลไปดู ดอกไม้นะครับพวกนางพญาเสือโคร่งที่ภูลมโลก็ลองมาดูตรงนี้อาจจะยังพอมีว่าง <laughs> เพราะคนมากางกันเยอะมากขอบอก ผมรีบมาสุดๆยังไม่เหลือเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอตัวกางเต็นท์ก่อน หิวข้าวยังไม่ได้กินอะไรเลยรีบมาจัด มินาซังอาเกมัสเตะโอเมเดโตโกไซมัสสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมกันหากท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องหนีเที่ยวกับเธอผมรบกวนช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับขอบคุณครับ และสำหรับ EP ที่ 57 นี้ ซึ่งที่จริงแล้วกบยังมี footage ลานกางเต็นท์ใหม่ๆที่น่าสนใจอยู่หลายลานเลยครับ แต่เนื่องจากผมอยากจะอัปเดตสถานการณ์ของทุ่งดอกนางพญาเสือโคร่งให้ทันก่อนโค้งสุดท้าย ซึ่งก็คือในช่วงกลางเดือนมกราคม 2569 นี้นั่นเองครับก็เลยอยากจะขออนุญาตลัดคิวเพื่อนำเสนอรีวิวทุ่งดอกนางพญาเสือโคร่งที่ภูลมโลกันก่อนนะครับโดยในวันที่กบกับป้อมเดินทางมานี้นะครับจะเป็นในวันที่ 30 ธันวาคม 2568 ซึ่งต้องขอบอกเลยครับว่าในปีนี้อากาศหนาวเร็วมากทำให้ดอกนางพญาเสือโคร่งบานเร็วกว่าปีที่แล้วด้วยครับ เพราะในปีนี้ดอกนางพญาเสือโคร่งจะเริ่มบานเต็ม steam ในช่วงเดือนธันวาคม และในช่วงปลายเดือนมกราคมก็จะเริ่มร่วงหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปดูข้อมูลของปีที่แล้ว จะเห็นได้ชัดเลยครับว่า ดอกนางพญาเสือโคร่งจะบานช้ากว่า เพราะจะเริ่มบานในช่วงเดือนมกราคมครับ ดังนั้นถ้าหากใครมีแผนจะไปดูทุ่งดอกนางพญาเสือโคร่งก็ต้องรีบกันแล้วนะครับ เพราะในวันที่กบกับป้อมเดินทางมานี้ มันเริ่มผลิใบสีเขียวออกมากันแล้วนะครับ และจากที่ผมไปหาข้อมูลของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ามา เห็นว่าในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งถ้าใครไปไม่ทันก็จะไม่เหลือให้ชมแล้วนะครับ แต่ก่อนไปก็อย่าลืมเช็คข้อมูลเพิ่มเติมที่เพจของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ากันก่อนนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลของจุดสำหรับขึ้นรถไปภูลมโลกันดีกว่านะครับ โดยจากข้อมูลที่ผมไปหามานะครับ จะสามารถขึ้นได้ทั้งหมด 4 จุด โดยแบ่งเป็น 2 จังหวัด จังหวัดละ 2 จุด คือ จังหวัดพิษณุโลกกับจังหวัดเลย แต่ผมจะขอพูดถึงในฝั่งของจังหวัดพิษณุโลกกันก่อนนะครับ โดยในฝั่งของจังหวัดพิษณุโลกนี้จะสามารถขึ้นได้ 2 จุดคือ ที่ชุมชนบ้านล่องกล้า ซึ่งถ้าดูจากแผนที่แล้วจะอยู่ตรงบริเวณหน้าทางเข้าชุมชนบ้านล่องกล้าเลยครับ กับจุดที่ 2 คือที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า จะอยู่ตรงบริเวณหัวมุม 3 แยกก่อนถึงด่านทางเข้าลานกลางเต็นท์ครับ ซึ่งในทริปนี้ผมก็มากางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ก็เลยจะมีภาพบรรยากาศมาให้ดูกันด้วยนะครับ และสำหรับค่าบริการรถรับจ้างที่จะขึ้นภูลมโลของทั้ง 2 จุดนี้นะครับ เขาจะคิดในราคาเท่าๆกันเลยครับ คือคันละ 1,000 บาทนั่งได้ 10 คนนะครับ และสำหรับใครที่จะขึ้นในฝั่งของจังหวัดเลย ก็จะมีจุดบริการขึ้นรถอยู่ 2 แห่งเช่นกันคือ ที่ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวกกสะทอนจะมีค่าบริการรถรับจ้างคันละ 1,500 บาทนั่งได้ 10 คน กับที่ชมรมมกอีสานนำเที่ยวบ้านตูบขอ จะมีค่าบริการรถรับจ้าง 1,300 บาทนั่งได้ 10 คนเช่นกันครับ โอเคครับสำหรับข้อมูลเบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะข้ามเวลาไปตอนเช้าเพื่อไปจุดขึ้นรถ ผมมีไอเทมสำคัญก่อนออกทริปมาแนะนำกันด้วยครับรับรองว่ามีประโยชน์แน่นอนครับ เพราะนั่นก็คือ earplug 3M หรือที่อุดหูอนามัยใช้จบทริปแล้วทิ้งได้เลย ซึ่งผมพกติดตัวทุกทริปเลยครับ เพราะเราไม่รู้ว่าในแต่ละทริปที่เราไปจะเจอกับอะไรบ้างในแต่ละสถานที่ แต่ที่แน่ๆคือของเขาใช้ดีจริงครับ เนื้อสัมผัสนุ่มสบายไม่เจ็บหู แรกๆรำคาญหน่อยเพราะไม่คุ้นชิน แต่พอใส่ไปสักพักจะเริ่มชินและเผลอหลับไปเลยครับ แต่ที่น่ากลัวสุดคือ เนื่องจากของเขาใช้ดีเกินไปใส่แล้วแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงเสียงคุยกันเสียงหมาหอนลมพัดผีโผล่เดินรอบเต็นท์จนหน้าแตก เสียงกรนเสียงครางก็เอาอยู่หมดครับแต่เสียงเดียวที่เราจะได้ยินก็คือเสียงลมหายใจของเราที่ดูสงบจนเผลอหลับไปแบบไม่รู้เรื่องเลยครับทำเอาผมไม่ค่อยกล้าหยิบมาใช้สักเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวเผลอหลับลึกหลับสบายจนหมีบุกเต็นท์กวักมือเรียกก็ยังไม่รู้เรื่องเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:55 น.แล้วนะครับผมกำลังจะเดินทางไปที่ภูลมโลนะครับแต่จะต้องไปที่จุดขึ้นรถกันก่อน ซึ่งจุดขึ้นรถนะครับเราต้องขับออกไปข้างหน้า นี่นะครับก็ให้เราขับไปเรื่อยๆนะครับไปจนกว่าจะถึงหน้าทางออก
ถ้าเดินไปอ่ะได้ไหม
เดินไปไม่แนะนำมันค่อนข้างไกลอยู่ถ้าอยู่โซนนอกๆก็พอจะเดินไปได้แต่ไกลหน่อย แค่พอจะเดินไปได้นะเพราะมันไกล
คงไม่มีคนเดินหรอกเนาะ ไปทางไหนอะตรงไปใช่ไหม
ใช่เราต้องขับตรงไป นี่นะครับพอเราออกมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงด่านที่เราจ่ายเงินเข้ามา
จะดานจ่ายค่ากางเต็นท์ใช่ไหมตรงเมื่อกี้
ก็ให้ ใช่ด่านที่เราจ่ายค่ากางเต็นท์ ให้เราขับออกมาเลยจนถึง3แยก โอเค เราไม่ต้องเลี้ยวออกมาก็ได้มันอยู่ด้านข้าง
อันนี้พี่เขาจะไปขับขึ้นภูลมโลแน่เลย เห็นมีรถจอดเต็มเลยรถแบบนี้แหละแต่ว่าเราไม่ได้จอดตรงนี้เนาะ
ทุกคนครับโคตรหนาวเลยตอนนี้เป็นเวลา6 โมงตรงแล้วนะครับ นี่ เราอยู่ที่หน้าอุทยานกันแล้วนะแต่ต้องมาจอดรถนะหาที่จอดรถหน่อย ถ้ามาช้าผมว่าน่าจะเต็มที่จอดรถต้องไปจอดไกลขึ้น แต่ถ้ามาเช้านะช่วงประมาณ 5:00 6 โมงอ่ะที่จอดจะยังไม่ค่อยเยอะจะยังไม่ค่อยเต็ม และอุณหภูมิตอนนี้แม่งโคตรหนาว15 องศา โอเคเราไปขึ้นรถกันดีกว่า เดี๋ยวเราตามคุณป้อมไปเลยนะครับ
มอเตอร์ไซค์ขยับไปหน้าเลยนะครับนะรถจะขึ้นนะฮะรถจะขึ้นนะครับ
นี่ จุดสำหรับขึ้นรถนะ ที่ตรงนี้
ทางหน้าเลยทางหน้าเลยสว่างสว่างด้านหน้านี่ครับมาเลยครับ
ทุกคนครับสำหรับจุดขึ้นรถนะก็ให้มาติดต่อตรงนี้แต่เราจะต้องหากลุ่มก่อนนะครับเพื่อเป็นการแชร์ค่าร
ฉี่กันจน
ถนะครับจะทั้งหมด 1,000 บาท อันนี้คือรวมทั้งหมดแล้วนะครับค่ารถสำหรับขึ้นไป ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:20 น.แล้วนะครับซึ่งกบกับป้อมก็หาปาร์ตี้ร่วมแชร์ค่าโดยสารกันได้แล้วแต่เนื่องจากปาร์ตี้กลุ่มของเราจะมีสมาชิกแค่ 8 ท่านจำนวนคนหารค่าโดยสารก็จะน้อยลงตามด้วยครับแต่ข้อดีคือจะได้นั่งกันแบบสบายๆไม่ต้องเบียดกันครับและสำหรับใครที่จะนั่งท้ายรถนะครับผมแนะนำให้ใส่แมสกันด้วยนะครับเพราะฝุ่นเยอะมากเนื่องจากถนนเป็นทางลูกรังซึ่งในเวลาที่มีรถวิ่งอยู่ข้างหน้าฝุ่นจะตลบฟุ้งเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้พวกเราก็มาถึงหน้าชุมชนบ้านล่องกากันแล้วนะครับซึ่งถ้าใครมากางเต็นท์ที่นี่จะมีจุดบริการรถรับจ้างขึ้นภูลมโลอยู่ทางด้านขวามือนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญแต่ผมลืมบอกไปก็คือสำหรับคนที่นั่งข้างหลังนะครับผมแนะนำว่าอย่าชมวิวเพลินจนไม่ได้มองข้างหน้านะครับเพราะในระหว่างทางจะมีกิ่งไม้ยื่นออกมาหากไม่ค่อยระวังอาจจะได้รับบาดเจ็บกันได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากจะขึ้นไปดูดวงอาทิตย์ขึ้นที่ภูลมโลนะครับผมแนะนำให้รีบไปก่อนตี 5เพื่อไปรวบรวมสมาชิกแชร์ค่าโดยสารกันก่อนจะดีกว่าครับเพราะรถรับจ้างเขาจะวิ่งเที่ยวแรกตอนตี 5และจะวิ่งเที่ยวสุดท้ายตอน 4 โมงเย็นครับแต่เนื่องจากในทริปนี้นะครับพวกเราออกมาช้าก็เลยไปไม่ทันนะครับแต่ถ้าดูท้องฟ้าในตอนนี้นะครับผมว่าต้องสวยแน่ๆเลยครับ
ต้องสีแดงๆหาดวงอาทิตย์ อุ้ยสวย
เฮ้ยถ้ามาทันสวยนะ
เออสวย ที่ภูเรือก็สวย ระวังหัว
และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสีสันของดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับซึ่งในตอนที่เขาโดนแสงอาทิตย์สีส้มดอกเขาก็จะกลายเป็นสีส้มสลับกับสีชมพูผมว่ามันก็ดูสวยแปลกตาดีเหมือนกันนะครับ
นี่เธอดวงอาทิตย์สวยปะ โคตรจ้า สวย แสงกำลังออกเลย เฮ้ย สวย อันนี้จุดนี้คือชมดวงอาทิตย์ปะ
โอ้ยทุกคน <laughs> คิดผิดมากเลยที่ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมา ตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับ จุดแรก <laughs> ก็จะเป็นจุดน่าจะสำหรับดูดวงอาทิตย์ขึ้นนะ เพราะเนี่ยดวงอาทิตย์มันขึ้นไปแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆไปดูนะครับ ว่าบนนี้เป็นยังไง นี่นะครับคือบรรยากาศข้างบน สวยมากเลยครับ ถ้ามาทันนะป่านนี้ได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว เนี่ย ท่าทางสวยด้วย บรรยากาศข้างบนนี้ดีมาก อันนี้จะเป็นด้านหน้าสำหรับดูดวงอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง วนไปเลย ไป ด้านหลัง วิวทางด้านหลังก็สวยนะ เนี่ย เป็นไงล่ะ มองไปเห็นดอกนางพญาเสือโคร่งที่อยู่ ระหว่างทาง สวยมากเลย โอเค ผมถ่ายวนรอบเลยนะ ทุกคนครับตอนนี้ผมมาถึงจุดที่2แล้วนะครับใครจะมาผมแนะนำโคตรหนาวใส่เสื้อกันหนาวไหมพร้อม และอย่าลืมถุงมือ มือขยับแทบไม่ได้แล้วแข็งหมดแล้วนี่ บานเต็มต้นเลยอุ้ยโคตรสวยอ่ะ เดี๋ยวผมแพนให้ดู
นั่นน่ะต้นนั้นน่ะสวยทั้งหมด ที่มีกิ่งไม้นั่นน่ะ สวยสวยแหงนขึ้นมาเห็นดอกนั่นนะ
ป้ายเนี่ย ระวังหัวนะครับ ทุกคนครับและนี่ก็เป็นจุดที่3แล้วนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับตรงนี้ งั้นเดี๋ยวผมแพนให้ดูเลยครับว่าเป็นยังไงจุดที่3ประมาณนี้นะครับ หัวครับ จุดสุดท้ายเลยครับ ที่4ตอนนี้เราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับคือจุดที่4นี่เลยครับบรรยากาศตามนี้เลย ทุกคนครับเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่านะครับนี่เลยผมมาฝากท้องกับครัวคุณลินอีกครั้งนะครับครั้งที่แล้วกินแล้วติดใจอร่อยมากเลยผมสั่งเป็นตำข้าวโพดตำซั่วแล้วก็หมูทอดนะแล้วก็จะมีพวกเส้นลาวอ่ะเส้นขนมจีนลาวมีน้ำชงให้กินด้วยโอ้โหติดใจมากเลยครั้งที่แล้วใครไม่ทันดูลองย้อนกลับไปดูได้นะครับในวันนี้ก็จะมาฝากท้องที่นี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมเข้าร้านเลยดีกว่า ทุกคนครับผมได้แล้วครับอาหารส้มตำวันนี้คนเยอะหน่อยของจะได้ช้านิดนึง <laughs> เพราะคนมาดูภูลมโลกันนะ มาเดี๋ยวเรา มาชิมเลยดีกว่า ตอนนี้รอเดี๋ยวรอแดงโซดามะนาวอยู่ครับ สั่งไปแล้วฮะ พอดีผมไม่รีบนะฮะก็เลยยังไม่เอา <laughs> พอรออาหารมาเยอะ <laughs> โอเค อันนี้จะเป็นตำหมูยอเดี๋ยวผมชิมตำหมูยอก่อนเลย ว่าแซ่บไหม อร่อยอร่อย นี่ อันนี้จริงๆผมสั่งเป็นตำไทยคอหมูย่างแต่นี้เขาจำมาผิดนะครับจะเป็น ตำคอหมูย่างตำอะไรนะ
ตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้าคอหมูย่าง ไม่เป็นไรครับผมง่ายๆงั้นเดี๋ยวลองตำปูปลาร้าคอหมูย่างมั่ง ก็อร่อยนะ แต่งั้นตามมาผิดแต่ก็ยังอร่อยนะ อร่อยอ่ะ รสชาติของคอหมูย่างด้วย ตามด้วยข้าวเหนียว <laughs> ต่อไปนะเดี๋ยว นี่อะไร ต้มยำอะไรนะคุณป้อม ต้มยำไก่บ้าน นี่ไก่บ้าน นี่ไก่บ้าน ก่อนอื่นเดี๋ยวมาชิมน้ำซุปก่อนเลย ถ้าคนชอบเปรี้ยวน้อยก็โอเคอ่ะ ก็อร่อย สำหรับคนชอบกินเปรี้ยวน้อยเนี่ย ได้ อร่อยอยู่ ทุกคนครับนี่ได้แล้วคอฟเฟอร์ซอสบลูเบอร์รี่เดี๋ยวผมจะลองกินดู นี่ จะลองกินดูก่อน อุ้ยกรอบอะ สัมผัสแรกคือกรอบอะ เขาใช้ไอตัวที่เป็นแบบว่า อะไรนะเขาเรียกว่าโครซองอะ
เหมือนครัวซอง
เหมือนโครซองอะขนมปังแล้วก็ไป
ขึ้นรูปเป็นครัวซอง
ขึ้นรูปเหมือนเป็นพวก อะไรนะวาฟเฟิลอะนะ กลายเป็นคอฟเฟอร์
แต่เนื้อสัมผัสมันกรอบนะ
อร่อย นั่นคือป้อมลองกินอร่อยมาก เฮ้ยหอมมากเลย ของบลูเบอร์รี่ลองกิน อร่อยเนาะ เฮ้ยอร่อยอ่ะใครชอบกินของแนวเบเกอรี่ลองมาชิมดู ผมว่าอร่อย ทุกคนครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องจบคลิปใน EP ที่ 57 กันแล้วนะครับสุดท้ายนี้กบกับป้อมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดถูกใจกดแชร์และติดตามผลงานของพวกเรามาโดยตลอดด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP ที่ 58 กันนะครับขอบคุณครับ อร่อยจน เฮ้ยอร่อยนะ